D-Day เป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ในสงครามโลกครั้งที่สอง D-Day เป็นชื่อเรียกเฉพาะสำหรับวันที่ หก มิถุนายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นวันที่กองกำลังสัมพันธมิตร สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร แคนาดา และประเทศอื่น ๆ ได้เปิดฉากปฏิบัติการยกพลขึ้นบกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ บนชายหาดของภูมิภาคนอร์มังดี ประเทศฝรั่งเศสที่ถูกยึดครองโดยนาซีเยอรมนี โดยฝ่ายเยอรมนีได้สร้างแนวป้องกันขนาดใหญ่ตามแนวชายฝั่งยุโรปที่ยึดครอง ซึ่งเรียกว่ากำแพงแอตแลนติก การยกพลขึ้นบกใน D-DAY เป็นการโจมตีที่ทะลวงแนวป้องกันนี้ได้สำเร็จ D-DAY จึงเป็นวันที่สำคัญเพื่อเป็นเกียรติแก่ทหารผู้กล้าหาญที่เสียสละในปฏิบัติการครั้งนั้น โดยคาดการณ์ว่ามีทหารสัมพันธมิตรเสียชีวิตหรือบาดเจ็บอย่างน้อย หนึ่งหมื่น นาย และทหารเยอรมนีเสียชีวิตหรือบาดเจ็บประมาณ สี่พัน ถึง เก้าพัน นาย และเพื่อเตือนใจถึงความสำคัญของการต่อสู้เพื่อเสรีภาพและสันติภาพ ตัวอักษร D ใน D-Day ไม่ได้ย่อมาจากคำใดคำหนึ่งโดยเฉพาะ แต่เป็นเพียงการใช้ศัพท์ทางทหารเพื่อระบุวันที่จะเริ่มปฏิบัติการสำคัญ โดยที่ไม่จำเป็นต้องระบุวันที่แน่ชัด ปฏิบัติการยกพลขึ้นบกครั้งนี้ มีชื่อรหัสว่าปฏิบัติการเนปจูน Operation Neptune ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการที่ใหญ่กว่า คือปฏิบัติการ Overlord เป้าหมายหลักของ D-Day คือการเปิดแนวรบที่สอง เพื่อบรรเทาแรงกดดันต่อสหภาพโซเวียต ที่กำลังต่อสู้อย่างหนักกับเยอรมนีในแนวรบด้านตะวันออก และเพื่อปลดปล่อยฝรั่งเศสจากการยึดครองของนาซี D-Day ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในสงครามโลกครั้งที่สอง เนื่องจากเป็นการเริ่มต้นการรุกคืบของฝ่ายสัมพันธมิตรเข้าสู่ยุโรปตะวันตก ซึ่งนำไปสู่การปลดปล่อยปารีสในเดือนสิงหาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ และท้ายที่สุดคือการพ่ายแพ้ของนาซีเยอรมนีในเดือนพฤษภาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า